สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ก็ channel นี้นะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะวันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแล้วก็ชาวสองทั้งหลายนะคะ ก็ไม่ทำโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับ แพ็กเกจดูดวงส่วนตัวนะคะ แบบพิมพ์ตอบ 5 คำถามนะคะ ปกติค่าครูจะอยู่ที่ 299 บาท พิเศษมากๆสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เหลือ 199 บาท ก็คือลดไป 100 บาทเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์ตอบกับไมค์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคือคุณคือชาวธาตุลมเนาะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว 10 ใบนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตรวมถึงคำแนะนำ1ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ ใบที่2เป็นไพ่4ไม้เท้า และใบที่3เป็นไพ่ King ถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือนะคะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ ในอดีตที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่อนข้างที่จะ ไม่หวานนะคะ ไม่หวานความสัมพันธ์ไม่หวานเลยนะคะไพ่ Hermit เป็นไพ่พระฤาษีนะคะ King ถือ ไม้เท้านะคะ ก็ทำแต่งานนะคะเนาะในเรื่องราวของการงานเขาเก่งมากนะคะคุณคู่ของคุณหรือว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้จัดการมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง มีความรับผิดชอบเยอะนะคะ ก็เลยเขาเรียกว่าบ้างานค่อนข้างที่จะบ้างานด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ทำเพื่ออะไรก็เพื่อความมั่นคงนะคะ สีไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้นะ ขยันทำงานค่ะทำแต่งานทั้งนั้นเลยเนาะแล้วก็บางทีบางครั้งกลับบ้านก็เอางานกลับมาทำด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในอดีตที่ผ่านมาก็เลยค่อนข้างที่จะไม่หวานเท่าไหร่แต่ว่ายังมีความมั่นคงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ยังมั่นคงรักกันดีแต่ว่าแค่ว่ามันจะนิ่งๆทรงๆไม่ได้หวานมาก แล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะนั่นเองเนาะเหมือนกับโฟกัสในเรื่องราวของงานในเรื่องราวของความมั่นคงมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องราวของตัวคนรักที่จะแบบว่ามาแบบกุ๊กกิ๊กหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่มีนะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในอดีตที่ผ่านมา ในเรื่องราวของสถานการณ์ความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะแนวโน้มสถานการณ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในเรื่องราวของความรักจะเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Temperance นะคะใบที่2เป็นอัศวินถือเหรียญและใบที่3เป็นไพ่ The Hierophant นะคะไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวราศี ธนูลัคนาธนูชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นคือชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความแตกต่างกับคุณทางด้านภาษาวัฒนธรรมศาสนาก็ได้เช่นเดียวกันคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะมันเหมือนกับตัวคุณอาจ จะเริ่มรู้สึกหรือว่าตัวเขาอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันนิ่งไปหรือเปล่ามันแบบว่า เอาเขาเรียกว่า มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราหรือว่าเขาเนี่ย สนใจในเรื่องของงานเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องกลับมานะคะ balance ความสัมพันธ์ balance เวลา ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะคะพยายามที่จะแบ่งเวลาให้ balance มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้มีเขาเรียกว่า มีช่วงเวลาว่างที่จะให้กับคนรักมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ยังคงแน่นแฟ้นดีนะคะสำหรับใครที่ อยู่กินด้วยกันแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะความสัมพันธ์มั่นคงดีไพ่พระขึ้นมาแบบนี้นะคะก็ยังเป็นครอบครัวกันอยู่อัศวินถือเหรียญยังมีความมั่นคงอยู่นะคะแต่แค่ว่า ก็น่าจะดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาเพราะว่ามีไพ่ Temperance นะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ไม่ก็มองว่าทั้งเราและเขาแหละค่ะเนาะก็ยังไงก็ตามถ้าหากว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะการที่โอเคมันก็ถูกแหละที่จะต้องโฟกัสในเรื่องราวของงานแล้วก็ในเรื่องราวของความมั่นคงแต่ว่าถ้าหากว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราไม่หมั่นเติมความหวานให้กันและกันมันก็อาจจะจืดชืดแล้วความสัมพันธ์มันก็อาจจะ ไม่ได้กระชับแน่นแฟ้นมากกว่าที่มันควรจะเป็นนะคะ คนเรามันก็ต้องแบ่งเวลาให้งานบ้าง แบ่งเวลาให้คนรักบ้าง ก็คือต้องรู้จักที่จะแบ่งเวลา แล้วก็รู้จักที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์มันจะได้ ราบรื่น แล้วก็ไม่มีปัญหาทีหลังนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ใบที่2ได้เป็นชาริออตนะคะ และใบที่3ได้เป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือนะคะอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าเอาคำของความสัมพันธ์ก็ ยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้แบบกลับมาแบบหวานแบบว่าแบบหน้ามือหลังมืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ก็ยังแต่ว่าในความสัมพันธ์ก็ยังมองอนาคตร่วมกันอยู่นะคะ ยังอยากที่จะไป ด้วยกันเดินทางไปพร้อมกันอยู่นะคะ ก็มองเห็นถึงอนาคตที่สดใสร่วมกัน แต่ว่าอาจจะต้อง balance ความสัมพันธ์ balance เวลาให้ดีอะค่ะ ต้อง balance ในเรื่องราวของการงานแล้วก็ความสัมพันธ์ให้ดีเนาะ เพราะว่าตามหน้าไพ่คือไพ่ถ้วยไม่แทบจะไม่ขึ้นมาเลยนะคะเนาะ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต มันไพ่9ใบมันไม่มีไพ่ถ้วยเลย ไม่มีไพ่ของความสัมพันธ์ที่แบบว่า เติมเต็ม หรือว่าหวานแหววอะไรไม่มีเลยนะคะ มันมีแต่ไพ่งานงานงานทั้งนั้นเลยอะค่ะ ดังนั้น ตรงนี้นะคะ อยากจะให้ใส่ใจกันมากขึ้น เพราะว่าเอาคำไม่มองว่าถึงคุณจะมีเป้าหมายอนาคตร่วมกันแบบไหนยังไง แต่ระหว่างทางที่เราเดินไปด้วยกันกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย มันก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา มันเติมความหวานให้แก่กันและกัน เพื่อที่ว่าการเดินทางไปถึงเส้นชัยนั้นนะคะ มันจะได้ไม่มีอุปสรรคนะคะ จะได้เดินไปอย่างราบรื่น แล้วก็จับมือจูงมือกันและกันไปให้ถึงเส้นชัยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเอาคำของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบ ได้เป็นไพ่3ถ้วยเห็นไหมคะ ไพ่ถ้วยขึ้นมาในส่วนของคำแนะนำ เขาบอกว่า ไปกินข้าว ไปดูหนัง ไปร้องเพลง ไป เที่ยวบ้าง ไปสังสรรค์บ้างนะคะ พาคนรักไปดินเนอร์บ้างนะคะ ไปเต้นรำ ไปท่องเที่ยว ไป <coughs> ขออภัยค่ะ คือสร้างความสุขให้แก่กันและกันบ้าง บางครั้งบางทีเนาะอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้ไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง ไปร้องคาราโอเกะ ไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนบ้าง ไปด้วยกันนะคะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีชีวิตชีวา มันมีความหวาน มันมีเสียงหัวเราะ มันมีรอยยิ้ม มันมีความโรแมนติกมากยิ่งขึ้น ก็ไม่มองว่าไพ่ทาโร่ค่อนข้างที่จะแนะนำอย่างชัดเจนนะคะ ว่าควรเติมเต็มในส่วนของความรู้สึก ให้แก่กันและกันบ้างนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม 2563 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ